ขอสวัสดีครับทุกท่าน เราอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอดอยสะเก็ดครับ Welcome to ดอยสะเก็ดครับ แล้วนั่นคือแมวครับ วันนี้จะพาแมวคนหนึ่งมาทำใบขับขี่ ไม่ใช่ใบขับขี่บัตรประชาชนใหม่ครับ Today we are going to make a new ID card in ดอยสะเก็ด Chaingmai Thailand นะครับ แมวพูดไทยได้ไหม ไม่ได้ ร้องเพลงชาติสิ
เกษตรไทย
พูดได้แค่3คำนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูว่า ถ่ายรูปเราเป็นยังไง เขาให้ยิ้มอยู่ไม่ใช่เหรอ ยิ้มได้
เป็นแบงค์ร้อยมาก่อน
เอ้าแปลว่าอะไรรถ
นี่ครับ โอ้โห
เออลุงขายรถ
ไม่ได้จะเอาไปซื้อบ้าน
เอ้าลุงขายลอตเตอรี่เหรอ
เออดิ
เอาไว้สักใบปะเอาไปหยิบเอาสักใบไป
ให้เลยนะ
ฮะ
หยิบเอาสักใบไป อ่ะ
ลุงมีทะเบียนเลขรถลุงไหม
เหรอ
เลขไหนอ้วน
อ่ะชอบอะไรอ่ะ901 903 904 905 907 908 913 916
เอา07ไม่งามกว่าเธอ นี่นะ
อันนี้ใช่ลุงอะไรนะลุงชื่ออะไรนะครับ ลุง
อันนี้แก่อันนี้ถอดออก
เอาใบเนี้ยครับลุง
เอาใบเนี้ยค่ะ
ดึงเอาเลย
เอามันจะไม่ขาดเหรอ มันก็หลุดออกหมดดิ
เอาท่าน
เออเนี่ยยังไง นี่ค่ะคุณลุงอ๋อคุณลุงดำรง
ได้อะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปเร็วๆเขาถาม ไม่ได้ตัวไหนว่าเพื่อถือ
ไป
ออกข่าวเลย
เกาะอัว
เป็นไปเขาเรียกแล้ว เดี๋ยวพี่รอสักครู่ค่ะ อ๋อมีกระจก
ปากแดงแจ๊ดเลย
พี่อยู่เนี่ยนะนี่อย่างอ่ะดวนหรอก
มองกล้องสีดำเลยนะคะ ขยับตัวมาทางขวานิดนึง เยอะไปค่ะกลับคืน โอเค หัน มองกล้องใหม่นะคะ
ไม่ต้องเน็ตเอาแบบเมื่อกี้
สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้ว
ค่ะมองกล้องสีดำเลย ตัวอยู่นิ่งๆนะ หันเฉพาะหน้ามาทางขวาหน่อยเดียวค่ะ ค่ะถูกต้อง มองกล้องเลยนะคะ 1 2 ออกมาเลยค่ะ
โอ้นี่ใหม่ดาวิกาแล้วเนี่ย
เออเนาะ
ตอนอ้วนแล้วอ่ะ
ที่อาชีพอะไรคะ
แม่บ้าน อ้าว
ดูดิ
ไม่
ดูหน่อย
ไม่
ดูหน่อย
ไม่ยังก็มี
ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามครับ ก็เป็นอะไรที่สนุกขำขันครับ It's just funny. Thanks for watching.
โอ้ยสวยจริงๆ
เออสวยอยู่ไม่อ้วนหรอก
เออ
เออ
ถ่ายดีๆนะคะคุณลุง